ซอยละลายซับสีลมค่ะ ช่วงพักเที่ยงคนมาเดินที่นี่กันเยอะเลยค่ะ
ครับผม
แล้วมีไส้อะไรอีกอะคะ
เค็มมะพร้าวข้าวโพดครับผม
เค็มมะพร้าวข้าวโพด
อันนี้มะพร้าวอันนี้เค็มอันนี้ข้าวโพดครับผม
อ๋อ ไส้ไหนขายดีอะพี่
ไส้มะพร้าวนะครับผม
มะพร้าวเหรอคะเอามะพร้าวแบบไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
ได้เลยครับผมดีว่างอันหนึ่งพอดีใส่งาไหม
ใส่งาค่ะ
ได้เลย ข้าวโพดได้ครับผม อย่างอันหนึงนะครับผม ได้ครับผม
ขนมถังทองชิ้นละ 15 บาทค่ะ
อันนี้กับอะไรนะเขาเรียกว่านะฝอยทองครับผม
ฝอยทอง
ได้ครับพูดดูเลย
โหพี่ดีนะเนี่ยแยกน้ำตาลให้
ครับผม เรียบร้อยครับผม แล้วก็นะอะไรนะครับเมื่อกี้นี้ครับข้าวโพดกับฝอยทองใส่ครีมทั้งคู่เลยนะครับผมใส่ครีมหมดเลยทั้งอันครับผม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ครับผมขอ20 บาทครับ มานะครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขนมถังทองไส้มะพร้าว ไส้นี้ขายดีค่ะ กินแล้วอร่อยค่ะ